ครับสวัสดีครับ คลิปนี้เรามาอยู่ที่ตำบลพระพุทธนะครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับ จะพาไปดูที่ดินในหมู่บ้านนะครับวันนี้ เป็นที่ดิน อยู่ห่างจากถนน เส้นเพชรมธุคาเส้นนี้นะครับ ห่างเข้าไปประมาณ100 เมตรแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปยังแปลงที่ดินกันนะครับที่ดินของเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ขาเข้าเมืองโคราชนะครับ แปลงนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับห่างจาก สามแยกหัวทะเลนะครับเข้ามาประมาณ12 กิโลเมตร จะถึงแปลงที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไป ยังแปลงที่ดินของเรานะครับ เข้าไปประมาณ100 เมตรแค่นั้นเองนะครับบริเวณทางเข้าก็จะมีไฟฟ้ามีประปามีเพื่อนบ้านครบเลยนะครับ ด้านในจะเป็น บ้านเรือนของชาวบ้านนะครับมีอยู่ ค่อนข้างหนาแน่นนะครับบริเวณ ต่อจากแปลงที่ดินของเราเข้าไปนะครับ ถนนบริเวณนี้นะครับจะเป็นถนน หินคลุกนะครับ กว้างประมาณ5 เมตรนะครับ ด้านหน้าของเราจะเป็นแปลงที่ดินที่เราจะพามาดูในวันนี้นะครับจะอยู่บริเวณ เสาคอนกรีตสีขาวที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านะครับ เอกสารเป็นโฉนดคุดแดงนะครับมีโฉนด2ใบนะครับที่ดินต่อเป็นผืนเดียวกัน ด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับจะ กันเป็นถนนสาธารณะไว้นะครับกว้างประมาณ3 เมตรนะครับ นี่นะครับคือบริเวณรอบๆแปลงที่ดินของเรานะครับ ถนนที่เราเลี้ยวเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเป็นถนนหินคลุกลักษณะนี้นะครับ ด้านหน้าที่เราเห็น จะเป็นถนนสี่เลนนะครับเส้น226นะครับราชสีมาอุบล ห่างจากแปลงที่ดินของเราประมาณ100 เมตรนะครับ ที่ดินของเราจะอยู่ติดกับแปลงที่ไถไว้นะครับฝั่งซ้ายมือนะครับ บริเวณ รถคันสีขาวที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับรูปแปลงที่ดินนะครับจะเป็นลักษณะตามภาพ เราวางแปลงที่ดินนะครับด้านซ้ายมือ นี่นะครับที่ดินของเราจะอยู่บริเวณนี้นะครับ เป็นโฉนดคุดแดง2ใบนะครับเนื้อที่รวมแล้ว200กับอีก10 ตารางวานะครับ ด้านหน้าแปลงที่ดินทั้ง2แปลงนะครับจะการเป็นทางสาธารณะไว้นะครับกว้างประมาณ3 เมตรนะครับ นี่นะครับคือบริเวณแปลงที่ดินของเรานะครับ บริเวณด้านข้างก็จะเป็นบ้านของชาวบ้านนะครับมี เพื่อนบ้านอยู่ทั้งด้านข้างและด้านท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับ ด้านในแปลงที่ดินนะครับจะแปลงหลังนะครับจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ หลายต้นนะครับมีต้นมะขาม มีต้นตะโกนะครับมีต้นมะลุมอยู่นะครับ ด้านหลังจะมี รั้วนะครับเป็นแนวรั้วของ บ้านเรือนข้างเคียงนะครับ บริเวณรอบๆก็จะเป็น บ้านสวนของเพื่อนบ้านนะครับ ส่วนแปลงที่เราเห็นไถดินอยู่นี้นะครับเป็นแปลงข้างเคียงกับที่ดินของเรานะครับ มีการไถดินพรวนไว้เรียบร้อยนะครับ เจ้าของที่ดินนะครับตั้งราคาขายยกแปลงไว้ที่ 850,000 บาทนะครับสามารถต่อรองราคากับทางเจ้าของที่ดินได้นะครับ มีไฟฟ้ามีประปาครบเลยนะครับแนวเขตที่ดินจะอยู่ ติดกับ แปลงที่ไถไว้นะครับส่วนด้านท้ายก็จะอยู่ติดกับ แนวรั้วลวดหนามนะครับของบ้านเรือนข้างเคียงนะครับ แปลงนี้นะครับจะอยู่ห่างจากถนนวงแหวนรอบเมืองนะครับปัจจุบันกำลังมีการก่อสร้างนะครับ ห่างจากนี้ไปประมาณ 1.5 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับห่างจากตลาดท่าช้าง ประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากอบต.พระพุทธนะครับจะมีอบต.พระพุทธมีสถานีอนามัยบ้านพระพุทธนะครับอยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณ 400 เมตรแค่นั้นเองนะครับ สำหรับโรงเรียนนะครับโรงเรียนบ้านพระพุทธจะห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณ 600 เมตร ห่างจากสามแยกหัวทะเลมาประมาณ 12 กิโลเมตรนะครับจะถึงแปลงที่ดินของเรา อยู่ใกล้ๆกับถนนสี่เลนนะครับ แปลงนี้นะครับเหมาะที่จะมาสร้างบ้านสวนนะครับเนื่องจากว่า เป็นพื้นที่ ค่อนข้างร่มรื่นนะครับน้ำไม่ท่วมด้วยนะครับที่ดินบริเวณนี้ มีต้นไม้ใหญ่ไว้ให้แล้วนะครับมีต้นมะขามประมาณ3ต้นนะครับแล้วก็มีต้นตะโกใหญ่ ประมาณ2ต้นนะครับอยู่ด้านในแปลงที่ดินนะครับ ท่านใดสนใจนะครับสามารถ ขอพิกัดนะครับหรือนัดดูแปลงที่ดินของเราได้ตลอดนะครับ นี่นะครับคือบริเวณแปลงที่ดินของเรานะครับ ด้านหน้านะครับจะอยู่บริเวณรถคันสีขาวที่จอดอยู่ ที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถเข้าออกได้หลายช่องทางนะครับ อาจจะเข้าทางถนนสี่เลนที่เราเลี้ยวเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับ หรือจะเข้าทางตัวหมู่บ้านนะครับที่อยู่ถัดจากแปลงที่ดินของเราไปก็ได้นะครับ แปลงนี้สามารถ ขับรถผ่านไปยังถนนดำนะครับเส้นลอดใต้อุโมงค์ ข้ามทางรถไฟนะครับไปยังเขตอุตสาหกรรมนครราชสีมาก็ได้นะครับ นี่นะครับคือบริเวณภายในแปลงที่ดินนะครับจะมีต้นไม้ใหญ่ ค่อนข้างหลายต้นนะครับสำหรับแปลงด้านหลังนะครับแปลงด้านหน้าก็จะเป็น ทุ่งหญ้ากว้างๆนะครับ สามารถที่จะมาถากถางนะครับเกลี่ยเกลี่ย เหลือไว้เฉพาะต้นไม้ใหญ่ก็ได้นะครับแปลงนี้ สามารถสร้างบ้านสวนได้เลยนะครับ เอกสารเป็นนส.4 จนะครับโฉนดคุดแดง2ใบนะครับที่ดินต่อเป็นผืนเดียวกันนะครับบริเวณนี้จะเป็นถนนสาธารณะที่เรากันไว้3 เมตรนะครับ นี่นะครับคือบริเวณ ที่ดินนะครับจะมีต้นไม้ใหญ่ อยู่หลายต้นนะครับ เหมาะที่จะสร้างบ้านสวนนะครับเข้าออกสะดวก ห่างตัวเมืองโคราชเพียง12 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับจะเชื่อมไปยังตัวหมู่บ้านนะครับที่อยู่ด้านใน อาจจะมีบ้านเรือนของชาวบ้านนะครับอยู่ด้านในค่อนข้างหนาแน่นนะครับ ถัดจากแปลงที่ดินของเราไปนะครับสามารถเชื่อมไปยังโรงเรียนบ้านพระพุทธได้นะครับ นี่นะครับ ที่เราเห็นรถวิ่งอยู่ด้านหน้านะครับจะเป็นถนนสี่เลนนะครับอยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไป ประมาณ100 เมตรแค่นั้นเองนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับขอพิกัดนัดดูแปลงที่ดินได้นะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ